มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โค้ชเชเฮลั่นค่ะ ได้แล้ว บิ๊กตู่เซ็นมอบสัญชาติไทย หลังทุ่มเทเพื่อวงการกีฬา โค้ชเชนะคะเฮลั่นค่ะ เซ็นมอบสัญชาติไทยหลังทุ่มเทเพื่อวงการกีฬานะคะ ประยุทธ์เผยโค้ชเชดูแลการกีฬาให้ประเทศไทย มาเป็นระยะเวลานานพอสมควร เวลา 15:40 น.ของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 65 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและก็รมว.กลาโหม ได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ได้ลงนามคำสั่งมอบสัญชาติไทยเพิ่มเติมประจำปีตามวาระ โดยวันนี้ได้ลงนามคำสั่งมอบสัญชาติไทยให้นายเชยองซอกเช หรือว่าโค้ชเชนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ซึ่งได้รับสัญชาติไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นคนไทยตามที่เขาเองขอร้องมา เพราะเขาดูแลการกีฬาให้ประเทศไทยมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร โค้ชเชเฮลั่นค่ะ ได้แล้วค่ะ สัญชาติไทย บิ๊กตู่เซ็นมอบสัญชาติไทยหลังทุ่มเทเพื่อวงการกีฬา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ